บสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าวันศุกร์แล้วศุกร์แรกเลยของเดือนกันยายนนะครับแล้วก็วันนี้
อ่ะ
ฟ้าใสสว่างสดใสเหมือนเมื่อวานนะแต่เผลอๆวันนี้สว่างกว่าเมื่อวานอีกด้วยนะครับแล้วก็เอ๊ะแต่ทำไมสว่างวันนี้แล้วอ้อมไม่ต้องใส่แว่นดำแล้วเหรอ <laughs> แซวแซวแซว
โอ้ โอ้โหเมื่อวานนี้ <laughs> แทบจะเอาหัวปักพื้น
วันนี้โอเคไหม
แบบว่า วันนี้ดีขึ้นค่ะ แต่ก็ตื่นมากินยาตอนตีห้านะ
อืมเมื่อวานนี้มีใครสังเกตไหมฮะว่าคุณอ้อม เกือบจะลากไม่จบรายการซึ่งผมอะผมจัดเราเราไม่ระหว่างที่เราจัดรายการเราไม่ได้มันอยู่คนละที่ไงฮะตอนนี้เราก็ไม่ได้คุยกันแต่ผมมาสังเกตอาการอยู่ว่า
อ่าฮะ
อาการมันแปลกๆเว้ยแต่ก็แบบเอ๊ะมันเป็นไรเพราะวะเขาไม่แน่ใจอ่ะไม่แน่ใจว่าแบบแค่เป็นวันอารมณ์แปรปรวนหรือว่าเป็นวันแบบเป็นอะไรอะไรเงี้ยแต่พอจบแล้วถึงคุยเมื่อวานนี้ขอโทษนะฮะเขาป่วยขนาดที่
<laughs> ไม่ได้คุยด้วยนะ ไม่ได้คุยด้วยนะ
ไม่ได้คุยไม่ได้คุย
ต้องฟื้นมาก่อน
พิมพ์เอาพิมพ์เอา ถูกแล้วแล้วกว่ากว่าเขาจะตอบไลน์ผมอะมาตอบอีกทีหนึ่งเกือบเที่ยงนะ คือ เมื่อวานนี้เขาป่วยขนาดที่เขาวิ่ง วิ่งไปอาเจียนในห้องน้ำสี่รอบนะระหว่างจัดรายการอะ ผมยังไม่รู้เลยคิดดูดิผมมารู้ตอนจบผมเห็นตอนจบว่าอืมอืมมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ย
<laughs> คือเมื่อวานน้ำเจอหมอใช่ป่ะแบบก็ลากสังขารไปเพราะว่าต้องมีซ้อมใช่ป่ะก็คือไม่มีแรงอะแล้วเขาก็บอกเมื่อเมื่อวานอ่ะเขาก็บอกโอ้โหคุยกันกับอั๋นเนี่ย
อืม อืม
เออเขาเรียกอะไรมีแต่เรื่องเด็กนะตอนแรกบอกอืมเออแต่เสียงเธออะ
<laughs>
เออเสียงเธอก็ดูไม่ปกติถ้าพูดกันอะนะก็เสียงไม่ค่อยปกติบอกเออปกติแทบไม่ไหว
อืม อืม
<laughs> ปกติแทบไม่ไหวแต่ก็นั่นแหละค่ะก็มันก็เกิดขึ้นได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแต่ว่าโชคดีอะถ้าเราไม่ได้อยู่ในรถอะอ้อมถึงบอกว่าเวลาที่แม่ได้ยินข่าวรถติดตอนเย็นๆหนักๆหรือตอนเช้าหนักๆอ้อมอาจจะนึกถึงคนป่วยก่อน ว่าแบบ
อืม
คนที่อยากคนที่ป่วยจะแบบจะทรมานกว่าเพราะเขาจะไปไม่ถึงแล้วเขาจะต้องอยู่ในรถแล้วมันจะอึดอัดไปหมดอะซ้ายขวามันอึดอัดไปหมดเลยจะเป็นห่วงคนป่วยกับเด็ก
อืม ครับนะแต่ช่วงนี้ก็ยอมรับว่า
เห็นไหมแม่และเด็กมากเลยอะ
เห็นไหมก็นึกนึกถึงนึกถึงสวัสดิภาพของเด็กแต่ว่าก็จริงๆมันเป็นวิถีชีวิตของคนคนเมืองอันนึงนะที่เราต้องยอมรับแล้วช่วงนี้รถติดติดอ่ะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมว่ารถติดมากเลยอ่ะ
แม่และเด็ก ติดมากแต่หรือว่าเป็นไปได้ไหมคะว่าเราอาจจะ
ติดมาก อืม
เริ่มแบบไอ้ช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยโควิดทำให้เราต้อง work from home โควิดทำให้เราต้องแบบเปลี่ยนวิถีชีวิตอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่เห็นท้องถนนเป็นอย่างที่มันเป็นอะอันเนี้ยคือกลับไปปกติก่อนโควิดนะถ้าจะมองกันนะ
อืม ค่อนข้าง full scale อย่างเงี้ยเหรอคนคนเริ่มออกมาใช้ชีวิตกันปกติมากอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ปกติแล้วไงและนี่คือหน้าฝนด้วยอะคือเราอะคลายจากโควิดที่ต้องมาใช้ชีวิตเต็มที่อะแล้วมันมาเจอหน้าฝนแล้วฝนนี้ก็จะเป็นฝนที่แบบชวนประทับใจเหลือเกิน
อืม อืม อืม
มาเต็มข้อเลยอะมารายวันเลยน่ะลุ้นทุกวันเลยน่ะ
อืม อืม
เมื่อวานหนักนะคะตอนกลางวันน่ะคุณอั๋นคุณอยู่ไหนอะตอนกลางวันคุณผู้ฟังโดน
ครับผม อืม
ติดอยู่ที่ไหนป้าตอนกลางวัน
เมื่อวานผมอยู่ไหนอะ
เมื่อเมื่อวานตอนบ่ายฟ้าร้องแบบเกรี้ยวกราดเหมือนเด็กสาวกำลังโกรธ
ผม
เมื่อวานอ้อมรู้สึกว่าท้องฟ้าเป็นเด็กสาวกำลังโกรธมาก
โอ้โห ดูดูดูความดูคำเปรียบเทียบของเธอสิทำไมอะเธอเคยโดนคนเกรี้ยวกราดแบบนั้นเหรอ
ไม่ใช่ฉันรู้สึกว่าคือมันมีบางวันที่ฟ้าเขาร้องแบบ คือผู้ใหญ่อึมครึมอ่ะแบบ
อ๋ออ่าอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
แบบเครียดแบบตึมตึมตึม
อืมอืมอืม
บางวันก็เปรี้ยแบบเหมือนมาเด็กเล็กอ่ะแต่เมื่อวานแบบ
อืมอืม
โอ๊ยเขาโกรธอะไรเหมือนเขาเป็นเด็กสาวหรือคนทำงานวัยแรกรุ่นกำลังโกรธเครียดแล้วเป็นสาวผู้หญิงด้วยเพราะมาแบบยาวเลยนะเมื่อวานอ่ะจังหวะหนึ่งแล้วแบบสองจังหวะแบบยาวแบบฉันจะไปทำงานได้ไหมอ่ะเมื่อวานอ่ะ
อืม อ่ะ อันอันเจอแค่ฝนปรอยๆเมื่อวานอ่ะไม่เจอฝนหนักแถวแถวแถวนี้หนักเลยเหรอหนักมากใช่ไหมฮะ
โอ้ โชคดีมาก
หนักเลยใช่ไหม
หนักฟ้าร้องแบบหนักมากหนักแบบใส่รองเท้าบูทเดินไปทำงานนะจ๊ะ
อืม อืมอืม อืมซึ่งจริงๆสลับมาข่าวสองนะครับอ้อมจ๋าเนี่ยได้พูดเรื่องนี้
ครับ
เนี่ยฮะจริงๆแล้วคือเห็นข่าว